สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะได้ยินไหมคะ
คุณบีใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ยินดีที่ได้พบเจอกันครับคุณบี
ค่ะยินดีเช่นกันค่ะ
คุณบีครับ
ค่ะ
ตอนนี้ไพ่ผมหยิบได้10ใบแล้วคุณบีเริ่มเล่าเรื่องของตัวเองได้เลยครับ
ได้เลยค่ะก็ก่อนจะเล่าเนาะก็หวังว่าเรื่องนี้จะเป็นวิทยาทานหรือว่าเป็นประโยชน์กับคนที่มีเรื่องราวใกล้ๆกันนะคะจะได้แบบ รู้ว่าจะต้องมีแนวทางดำเนินชีวิตต่อไปยังไงถ้าเจอเรื่องแบบนี้นะคะ
ดีมากเลยครับเชิญครับ
โอเค <laughs> โอเคบีเอง มีความสัมพันธ์ กับ ผู้ชายคนหนึ่งค่ะจริงๆแล้วเรารู้จักกันมานานละตั้งแต่ เรียนด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะตั้งแต่เป็นแบบ
ครับ
เรียนมัธยมเลยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ห่างหายกันไปคือเราทราบว่าเขาอะชอบเราตั้งแต่ตอนนั้นแต่ว่าต่างคนก็ต่าง
อือฮึ
ไปอยู่กันคนละที่เรียนคนละคณะอะไรอย่างเงี้ยค่ะเรียนมหาลัยเดียวกันแต่ว่าก็ไม่เคยเจอกัน
อือฮึ
ไม่เคยจีบกันจนกระทั่งเวลาผ่านล่วงเลยมาจนเราอายุประมาณ31นะคะ <laughs> เขาก็ทักมาในโซเชียลมีเดียอันหนึ่งแบบเออถามสารทุกข์สุขดิบเราก็ไม่ได้คิดอะไรเราก็คิดว่าเออเขาทักธรรมดาอะไรอย่างเงี้ย
อืม อือฮึ
ทีนี้ทักไปทักมา <laughs> เรากลับมาคบกันค่ะ
อืม
เป็นแฟนกันได้ประมาณสักปีกว่าเกือบ2 ปีอะเราก็ประมาณ32พอดีแล้วก็แต่งงานกันค่ะ
อือฮึ
<laughs> แต่งงานจดทะเบียนใช่ค่ะ แล้วก็อยู่กันเป็นครอบครัวแต่ว่าด้วยความที่ด้วยหน้าที่การงานอะเราอยู่ห่างกันตลอดเวลาก็คือเป็น distant relationship ตลอดเลยทีแรกเราอยู่ที่กรุงเทพเขาก็อยู่ที่เขตของเขาที่ต่างจังหวัดอะไรอย่างเงี้ยค่ะนานๆเจอกันที แล้วมันก็ดำเนินมาแบบเนี้ยค่ะ
ครับ
มาโดยตลอดจนกระทั่ง มีช่วงหนึ่งที่เราจำเป็นจะต้องย้ายกลับมาอยู่กับคุณแม่ อะฮะก็ทำให้เราสองคนอะห่างกันไปอีก
อือฮึ
<laughs> ห่างกันไปอีกนะเพราะฉะนั้นก็จะเจอกันแค่ เดือนละครั้งครั้งหนึ่งประมาณ2-3 วันอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่เอาจริงๆแล้วอะ ด้วยความที่ตัวเราเองไม่ได้เป็นคนที่กับคอยเช็คคอยตามว่าเขาจะมี สังคมยังไงเขาจะไปเจอใครหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ
อือฮึ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยไม่ได้คิดที่จะมีความรู้สึกว่าจะต้องไประแคะระคายว่าเออ เขาจะมีใครลับหลังเราหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยแล้วอีกอย่างหนึ่งความที่เจอกันน้อยเนาะ
อืม
ความรู้สึกมันก็ยังสม่ำเสมออยู่อย่างเงี้ยค่ะไม่ได้
อืม
มีพฤติกรรมที่เปลี่ยนไปหรืออะไร
ครับ
อ่าจนกระทั่ง <laughs> เมื่อตั้งแต่อะแต่ง32ใช่ไหมคะจนกระทั่งดำเนินมาถึงอายุ42เนี่ยทั้งคู่ แล้วเขาอยู่ๆก็ บอกว่า จะขอหย่าก็คือไม่ไปต่อละ
อืม
อ่าคือมันทั้งที่แบบก่อนหน้านั้นคือมันดีมาโดยตลอดแล้วเราก็ซื่อสัตย์กับคนคนเนี้ย
อืม อืม
มาโดยตลอดค่ะตั้งแต่คบกัน2 ปีแล้วก็แต่งงานกันอีก10 ปีเป็น12 ปีคือมันยาวนานมากค่ะ <laughs> เราก็ไม่ได้วอกแวกหรือมีใครซึ่งโดยปกติแล้วจริงๆ
อืมๆ อืม
ใช้ชีวิตเนี่ยมันก็ต้องมีคนเข้ามา approach หรือว่ามีผู้ชายคนอื่นเข้ามาอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเราก็ไม่เคยนอกใจเขาไม่เคยทำอะไรลับหลังเขานะคะ
อือฮึครับ
ทีนี้พอเราอายุ42ปุ๊บเนี่ยเขาก็มาบอกว่า เขาจะไม่ไปต่อแล้วเขาขอหยุดไว้แค่นี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะทุกสิ่งทุกอย่างเขาจะยกให้เราหมดเลยแต่ว่าเขาขอหย่า
อืม อือฮึ อืม
ทีเนี้ยอันเนี้ยเกิดขึ้นเมื่อประมาณต้นปี เนาะ
อืม
ต้นปีนี้นะคะ
ต้นปีนี้ประมาณมกรา
ประมาณช่วงนั้นใช่ค่ะประมาณช่วงนั้นแล้วก็มีการแบบ ในระหว่างนั้นมันยังมีโฮปอยู่อะคือแบบมันก็ยื้อยุกกันไปมาแบบเออคงหรือจะกลับมาได้หรืออะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ย
อืม
จนกระทั่ง อ่เราก็ได้มีไปใช้เวลาด้วยกันคือเราคิดว่าเออ อันไหนที่เราปรับได้อันไหนที่เราพอจะทำให้มันชีวิตคู่มันดีขึ้นได้เราก็ทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยมีโอกาสได้ไปเที่ยวด้วยกันไปอะไรจนกระทั่ง เมษาก็กลับมาหาครอบครัวกลับมาแบบเจอผู้ใหญ่ของเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืมก็ดูเหมือนทุกอย่างมันจะดำเนินไปด้วยดีคือเหมือนกลับมาคืนดีกันแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม อืม
ทีนี้ พอเขากลับไปที่เขตที่เขาทำงานเท่านั้นแหละ
อืม
เขาก็โทรกลับมาบอกว่า ไม่ได้อ่ะมันไม่เหมือนเดิมแล้วอะไรต่างๆใดๆที่เขาได้มาลองกลับมาใช้ชีวิตกับเราอะมันไม่เหมือนเดิมแล้วอย่างเงี้ยค่ะเออ
อืมๆๆ
ก็เลยเหมือนแบบโดนซ้ำอีกรอบนึง <laughs> เสียใจอีกรอบนึงประมาณนี้
ผม คือผมจะบอกแบบนี้นะ
อืม
ยังไงดีอะ ตอนนี้ตัวคุณบีเห็น เห็นหน้าจอยังครับ
เห็นไพ่ใช่ค่ะ
เห็น10ใบไหม
อ่าเห็นทั้งหมดใช่ค่ะ
โอเค ผมจะอธิบายให้ฟังทีละใบคือวันเนี้ยวันที่เราคุยกันเนี่ยไพ่ตรงคือจริงๆแล้วน้ำเสียงเนาะน้ำเสียงกับหน้าไพ่ผมมองว่ามันลิงก์กัน
ค่ะ
คือเรื่องราวอะมันเป็นเรื่องที่เศร้าจริงแต่ตอนเนี้ยตัวของคุณเองอะ
อ่าฮะ
มันคือ The Sun หมายถึงว่าพลังงานตัวคุณคุณรู้สึกว่าตอนเนี้ยตัวคุณยืนได้แล้ว
ค่ะ
มันแบบ
อืม
คือในอดีตเนี่ยมันมีไพ่6ถ้วยนะครับ6ถ้วยคือความรักเก่าๆความรักที่เราเคยมีความสุขมันกลับมา
ค่ะ
สัญญาของความสุขบางอย่างมันกลับมาแล้วตอนเนี้ย
ค่ะ
มันเกิดความไม่แน่นอนไพ่ Temperance ผมอธิบายตามหน้าไพ่เนาะ Temperance เนี่ยคือไพ่ของการยักย้ายถ่ายเทเดี๋ยวดีเดี๋ยวไม่ดีเราก็ไม่รู้จะยังไงจะปรับจะจูนยังไงดีตัวเราอะนะครับเป็นไพ่ของสถานการณ์ที่มันแบบดูไม่เข้าที่เข้าทางมันกำลังปรับกำลังจูนบางอย่างอยู่แต่
อืม ค่ะ
จะบอกว่าไพ่ใบสุดท้ายของคุณเนี่ยมันคือ9เหรียญ9เหรียญเนี่ยคือไพ่ของผู้หญิงคนหนึ่งที่ตอนเนี้ยชีวิตของฉันน่ะฉันสมบูรณ์พร้อมทุกอย่างเหมือนตัวคุณน่ะสมบูรณ์พร้อมทุกอย่างมันพร้อมหมด ดังนั้นเนี่ยในช่วงอนาคตที่คุณจะเจอกับความสัมพันธ์เนี้ย คุณกับเขาเนี่ยผมยังไม่เห็นไพ่เลิกราเลยครับ
อืม
ไพ่เลิกรายังไม่ขึ้นกับคนทั้งคู่นี้เลยนะ
อาจจะเพราะว่าเรายังไม่ได้เซ็นเอกสารหย่าค่ะเป็นอย่างเดียวที่เรากับยังผูกกันอยู่นอกเหนือจากนั้นคือเราไม่ได้คุยกันแล้วตั้งแต่เมษา
ต้องพูดก่อน อืม อืม
เป็นต้นมาแล้วก็ คือช่วงที่เขามาหักคือมาหักน้ำใจเราอีกรอบหนึ่งตอนเมษานะ
อืม
เราเสียใจมากค่ะเสียใจมากจริงๆจนกระทั่งแบบ
อือๆ
คือ มันมีความสูญเสีย
อืม
กับชีวิตผู้หญิงคนหนึ่งเลยอย่างเงี้ยเออก็เลยแบบเออเนี้ยอยากให้เป็นวิทยาทานว่าแบบความรักอย่างที่อาจารย์บอกเมื่อกี้เลยคือ
อือๆๆๆๆๆๆ
ความรักมันเป็นสิ่งที่ส่งผลต่อชีวิตต่อจิตใจของคนมากๆจริงๆคือมันทำให้ตัวเราเองแบบดิ่งมากจนกระทั่ง
มันมีผลก็
มันมีผลกับการที่ทำให้เราสูญเสียของสิ่งที่เรารักที่สุดไปตอนนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ผมอยากให้ตัวของคุณแชร์เรื่องนี้ด้วยเพราะพลังงานตัวคุณวันเนี้ย ผมมองว่าคุณเข้าใจมัน ไพ่ The Sun มันเลยขึ้น 6เหรียญ6เหรียญคือการที่เรารู้แล้วว่าอะไรคือสิ่งที่เราควรให้อภัยหรือปล่อยมันไปหรือคือไพ่ตองไพ่วันเนี้ยของคุณน่ะ
อืม อืม
มันเป็นไพ่ของการเข้าใจสถานการณ์รู้นะว่ารักคืออะไรแล้วก็รู้ว่าควรจะจัดการความรู้สึกนี้แบบไหนเพราะไพ่มันนิ่งไพ่มันไม่ได้รู้สึกว่าเฮ้ยเราฟูมฟายเราทุกข์กับมันคือตอนเนี้ยตัวคุณสามารถยืนได้ด้วยตัวคุณเองแล้วอะไพ่9เหรียญมันขึ้น
ค่ะ <chuckles> ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เลยอยากให้แชร์
เข้าใจว่าค่ะ
เรื่องนี้ให้หน่อยว่าคนที่เจอเรื่องเนี้ยเขาจะจัดการมันยังไง
<chuckles> อืม คือเข้าใจว่ามันน่าจะผ่านจุดที่ดิ่งสุดๆแบบสุดมาแล้วแล้วมันผ่านการสูญเสียที่ค่อนข้างมีผลกับผู้หญิงคนหนึ่งเลย
อืม อือฮึ
อย่างเงี้ยค่ะเราขออนุญาตไม่พูดนะว่ามันคืออะไรแต่ว่าคิดว่าน่าจะเดาได้แหละอ่ะ
ครับๆครับ
ก็คือพอมันผ่านตรงนี้มา แล้วเราก็เหมือนเราอะรัก ทุ่มเทให้กับความรักความสัมพันธ์ในครั้งเนี้ยอย่างสุดตัวทุกเราทุกอย่างที่เราจะทำหน้าที่เป็นภรรยาแล้วก็เป็นแม่คนหนึ่งได้เลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นเราก็เลย
อือฮึ
พอเราก้าวข้ามออกมาจากจุดนั้นปุ๊บเนี่ยเราโตขึ้นค่ะเราเรียนรู้แล้วเราก็รู้สึกว่า
อืม
เฮ้ยเราจะจมอยู่ตรงนี้ไม่ได้แล้ว
อืม นี่คือพลังงานที่ผมเห็นคุณเลยอะจริงเพราะวันเนี้ย
อืม
อนาคตอะไพ่แนะนำชะตาคุณคือ2ถ้วย ผมบอกผมพูดให้
ค่ะ
คุณบีรู้อย่างหนึ่ง ดวงชะตาของคุณเขาบอกคุณแล้วว่า
อืม
สิ่งหนึ่งที่คุณได้จากความสัมพันธ์เนี้ยจริงๆแล้วคุณน่ะเรียนรู้การรักรักรักจริงๆรักแท้ไปแล้วอะหมายถึงว่า
ค่ะ
ต่อจากเนี้ยตัวคุณน่ะคุณเคยรักแท้กับเขาไปแล้วใช่ไหมแต่ตอนเนี้ยพลังงานคุณรักตัวเองสูงมากเลยอะ9เหรียญเนี่ย
ค่ะ <laughs> ค่ะ
แล้วผมมั่นใจเลยว่า process ของเรื่องงานหรือเรื่องเงินคุณจะดีขึ้นคือไพ่ใบเนี้ยครับ 9เหรียญเนี่ยหมายความว่า
ค่ะ
อันนี้พูดตามดวงเนาะ
ค่ะ
ในอนาคตเนี่ยยิ่งคุณโสดคุณจะยิ่งสวยแล้วแพงไพ่9เหรียญเนี่ย
โอ้ย <laughs> ขอบคุณค่ะ
คือมันเป็นไพ่ของคนคนหนึ่งที่จะมั่นคือไพ่9เหรียญใบนี้สวยมากครับ ในอนาคตตัวคุณจะมั่นใจมากขึ้นเหมือนเอาอย่างงี้มันเหมือนมันคือเรื่องของพลังงาน วันหนึ่งที่เรามีใครสักคนในชีวิตเนี่ย
ค่ะ
สมมุติว่าเราคือชีวิตชีวิตหนึ่งเนาะเราจะสูญเสียพลังงานจากการแจกจ่ายพลังงานของเราให้กับเขาเช่นการเห็นอกเห็นใจการดูแลอะไรบางอย่างให้กับเขาแต่วันเนี้ย
ค่ะ
ตัวเราเองอะ เราเลือกที่จะเสียบางอย่างให้กับใครบางคนโดยที่เราไม่ได้เสียพลังงานทั้งหมดของตัวเองตอนเนี้ยมันเป็นตัวคุณแบบนั้นแล้วไพ่คุณจะดีมากขึ้นเรื่อยๆผมบอกเลยว่าไพ่ของคุณนะครับ9เหรียญ3เหรียญ2ไม้เนี่ยเรื่องงานเรื่องเงินอยากทำอะไรอยู่มองโปรเจกต์หรือกำลังขยับเขยื้อนอะไรอยู่จะได้ทำจะได้สร้างไพ่3เหรียญเป็นการเติบโตบางอย่างเรื่องของฐานะเรื่องการเงินเรื่องบ้านเรื่องอยู่อาศัยอะไรแบบเนี้ย
ค่ะ อืม อืม ค่ะ อืม
ดังนั้นในอนาคตอะไพ่เงินคุณสูงมากเลยอะหมายความว่าตอนนี้ในใจคุณน่ะ
อืม อืม
8เหรียญน่ะคุณเน้นเรื่องงานหากินหางานหาเงินอะไรบางอย่างไม่รู้ไพ่8เหรียญเป็นการมาโฟกัสเรื่องที่มันทำให้เราเติบโตได้มากขึ้นกว่านี้อะถามว่ารักยังโฟกัสอยู่ไหมมันจะมีไพ่สองถ้วยคือยังโฟกัสอยู่แต่เป็นรักที่ไปพร้อมกับชีวิตได้จริงๆอะ
ค่ะ อืม อืมค่ะ
เออรู้สึกว่ากระบวนการของคุณในตอนนี้มันเป็นกระบวนการที่ดีที่อยากให้แชร์ให้คนที่เจอเรื่องทุกข์อะจะได้เปลี่ยนความคิดได้ ขอถามนิดหนึ่งวันนี้มาดูดวงกันน่ะมีคำถามอะไรอยากถามผมในเรื่องไหนเป็นพิเศษหรือตรงไหนเป็นพิเศษถามได้เลย
ค่ะ โอเค อันนี้จริงแล้วพอเริ่ม เริ่มออกมาจากความสัมพันธ์ ครั้งก่อนใช่ไหมคะ
ครับ
อ่า เราก็เริ่มแบบว่าเออมองหาโอกาสใหม่ๆแน่นอนว่าเรา มาโฟกัสที่ตัวเองที่งานที่การหาเงินที่การดูแลตัวเองมากขึ้น
อืม
แต่ทางนี้ทางนั้นก็อย่างที่อาจารย์บอกก็คือเราก็ยังคง <laughs> ยังคงแบบมีโฟกัสในเรื่องของความรักอยู่เหมือนกันอะไรเงี้ย
อืม อืม
ก็เข้าใจว่าอยู่โสดแล้วจะสวยแต่ว่าก็ยังไม่อยากโสด
เข้าใจๆ
<laughs> ใช่เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยหลังจากนั้นก็เลยค่ะมีเดทบ้างอะไรบ้างนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยอ่ะทีนี้
อืม
<laughs> ก็ไปเจอคน คนหนึ่งที่แบบ ถูกใจมากๆคลิกมากๆจริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะถูกอัธยาศัยโดยที่เราไม่ต้องพยายามอะเรามีความรู้สึกแบบนั้นนะคะ
อืม ถามหน่อยว่าเจอผ่าน social หรือเจอจากที่ไหนครับ
ที่ อ่าผ่านทางแพลตฟอร์มหนึ่งค่ะเป็นแอปพลิเคชันใช่ค่ะ
โอเค โอเค
แต่ว่าด้วยความที่เราอยู่ใกล้กันคืออยู่ในจังหวัดเดียวกันเพราะฉะนั้นเราไม่จำเป็นที่จะต้องแบบว่าเดินทางหรือว่าเป็นแบบ long distance relationship อีกแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือนัดมีนัดเจอมีอะไรอย่างเงี้ยทีนี้
อืม อืม
ความเคมีความใดๆมันทำให้เรารู้สึกว่า เฮ้ยหรือว่ามันจะเป็น
คนที่ใช่
ครั้งใหม่ที่ดีใช
อ่าๆๆ
แล้วด้วยความที่ตัวเขาเองน่ะก็พูดหรือว่ามีพฤติกรรมมีการ response บางอย่างที่ ค่อนข้างจะเป็นไปในแนวทางที่ว่ามันพัฒนาได้อะไรอย่างเงี้ยอันนี้ขอเนี่ยอนุญาตพูดกลางๆไม่ได้เข้าข้างตัวเองมากเนาะแต่ว่าคนอยู่ด้วยกันสองคนมันจะรู้ว่าเออมันจะมีหินว่าเออ เขาประมาณนี้กับเรานะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ผมเห็นหน้าไพ่ของอารมณ์ความรู้สึกของเขาที่เวลาคุยกับคุณมันเป็นไพ่ของการถ้อยทีถ้อยอาศัย6เหรียญเนี่ยเป็นแค่สมมุติว่าไปเดตกันมันคือการหาร
อืม อืม ค่ะ
6เหรียญเนี่ยมันคือการแบบ
อืมใช่
มันคือการหารคือการ win-win ทั้งคู่พลังงานมันสมดุลที่ผมบอกไปอะดังนั้นถ้าวันนี้คุณมาถามถึงคนที่กำลังคุยอยู่คำตอบของผมก็คือมันสมดุลดีมันไปได้มันสร้างได้เพราะไพ่ข้างบนไพ่อนาคตไม่เสียเลยแล้วก็
อืม
ไพ่2ไม้เนี่ยครับมันเป็นไพ่ของการที่พูดคุยตัดสินใจหรือแม้กระทั่งว่าตัวเรามีโอกาสเดินทางต่างประเทศหรือเดินทางไกลอะไรบางอย่างในเรื่องของงานหรือเรื่องความสัมพันธ์ได้ด้วยเพราะว่าไพ่อนาคตมันไม่เสียเลยแล้ววันเนี้ยไพ่แนะนำชะตาก็เป็น2ถ้วยด้วยคำถามคือจะเจอรักแท้ไหม
อืม อืม
คำตอบของผมก็คือให้ดูที่ตัวเองไม่ต้องดูที่เขานะถ้าวันเนี้ย
ค่ะ
คือมันก็บอกยากเนาะคืออยากให้คุณบีเนี่ยมองตัวเองในวันที่เราอยู่ด้วยตัวเองได้แล้ววันหนึ่งที่คุณบีไปเจอเขาอะคุณบีลองดูตัวเองว่าตัวเองยังเป็นคนเดิมอยู่เปล่า
ค่ะ อืม ค่ะ อืมค่ะ
ถ้าคุณบียังเป็นคนเดิมเป็นบีคนเดิมเป็นบีที่ ไม่มีเขาได้อะแบบบีไม่ได้พยายามอะไรกับเขามากคุณบีอยู่กับเขาได้นานเลยแต่ถ้าคุณบี
ค่ะ อืม
ไปอยู่ใกล้เขาแล้วคุณบีรู้สึกว่าคุณบีต้องปรับอะไรเยอะเปลี่ยนอะไรเยอะที่มันเกินจากกำลังเราไปแสดงมันไม่ใช่เพราะว่าไพ่ใบสุดท้ายของคุณเนี่ยมันเป็นไพ่ของการที่เรายังโฟกัสตัวเองหรือคุ้มครองพลังงานตัวเองที่เราเป็นตัวเองได้ดีมากๆอยู่เลยรู้สึกว่าในพลังงานปัจจุบันที่คุณบีมาเจอคนคนนี้เหล่านี้แล้วอะมันไปต่อได้อยากรู้อะไรเกี่ยวกับเขาคนนี้ไหม
อื ม ค่ะ อืม ค่ะ อืม อยากค่ะคือพอดำเนินมาแบบนี้ใช่ไหมคะ
อืม
แล้วอยู่ๆเขาก็เหมือนกับ พูตัวเองแบ็คคือเหมือนแบบว่าดึงตัวเองออกไปอะ
กับอาๆ
จากที่เคยตอบแชท ด้วยความถี่ที่มันแบบ respond กันทันทีอะไรอย่างเงี้ยมันก็เริ่มห่างแล้วทีนี้เขาก็ไม่ได้ปล่อยให้
อืมๆ
ลักษณะแบบนั้นมันเกิดนานนะเขาก็มี
อืม
message มาเลยว่า เออ สิ่งที่มันเกิดขึ้นระหว่างเราสองคนนะมันดีมากๆมากๆจริงๆแต่ว่าถ้าเกิดว่าเขาอะไม่หยุดตัวเองคือถ้าเขายัง
อืม
continue เขายังไปต่อเนี่ยมันจะทำให้แบบ เขาเริ่มจะรู้สึกว่าต้องซีเรียสกับความสัมพันธ์นี้แล้วซึ่งเขาอะยังไม่พร้อมตอนนี้
เออๆเข้าใจ
เขา เขาอยากจะโฟกัสกับการสร้างงานสร้างตัวกับ
อืม
ชีวิตทางเดินชีวิตของเขาก่อนให้เต็มที่
อือฮึ
100%
อ
เขาจะยังไงต่อเนี่ยยังไม่รู้แล้วเขาก็ให้เกียรติคือเขาอยากจะซื่อสัตย์ กับตัวเราแล้วก็ให้เกียรติเราในการที่จะเป็นคน ตัดสินใจว่า จะ plan ยังไงต่อไปกับ
โอเค
ความสัมพันธ์นี้อย่างเงี้ยค่ะ
ผมพอเข้าใจคำถามที่คุณบีจะถามผมแล้ว
อืม อืม
คุณบีอยากรู้ว่าคนคนนี้เมื่อเขาดึงตัวเองกลับไปเนี่ย
ค่ะ
ความสัมพันธ์ระหว่างคุณบีกับเขาอะอนาคตมันจะเป็นยังไงเราจะได้เตรียมตัวถูกถูกไหม
ถูก <laughs> มันต้องรอไหมใช่
อาโอเคๆพอเข้าใจแล้วคือเดี๋ยวขออ่านตามดวงของคุณบีก่อนนะครับคือจะบอกว่าในอนาคตความสัมพันธ์นี้ถ้ายังอยู่ในพลังงาน6เดือนนะครับความสัมพันธ์นี้ตัวจะไม่กระทบต่อชีวิตของคุณบีจนทำให้คุณบีรู้สึกแย่หมายความว่าคุณบียังสามารถพูดคุยกับเขาหรือเว้นระยะอะไรก็แล้วแต่แต่มันจะไม่กระทบภาพรวมของชีวิตของคุณคุณจะยังอยู่กับเขาได้แบบที่คุณเป็นคุณ
ค่ะ ค่ะ อืม อืม
นะครับแบบที่อยู่ได้อยู่แต่ทีนี้ผมจะดูปลายทางให้ว่าบทสรุปแล้วความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับคนคนนี้มันจะ
อืม
next step แบบไหนยังไงหรือมันจะจบแบบไหนนะครับ
อืมขอบคุณค่ะ
ขออนุญาต
คือด้วยความที่ตอนนี้ไม่ได้คุยกันเลย <laughs> เพราะว่าเขาส่งมาเสร็จนั้นมาแบบเออทางเราก็ไม่ได้คุยกับเขาเลยเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ย
<chuckles> อยากให้คุณบีจินตนาการนึกภาพเขาให้ชัดให้ผมหน่อย
ได้ค่ะ
ผมขอดูว่าคนที่คุณบีคิดถึงอยู่ในขณะนี้เขามองภาพคุณบีกับเขาแบบไหนในอนาคตเขาจริงจังซีเรียสแค่ไหนแล้วเขามีแผนยังไง โอ้โฮเขาดูกังวลหนักนะดูคิดเยอะอะไพ่ใบแรกคือ8ดาบเลยอะแป๊บหนึ่งนะครับมันเป็นความสัมพันธ์ที่เขาดูซีเรียสจริงๆแสดงว่าสิ่งที่เขาพูดกับคุณเป็นความจริงนะ
อื ม
เพราะว่า
จริงเหรอ
เพราะว่าไพ่ใบแรกของเขาคือ8ดาบโอ้โฮเป็นความกังวลหนักมากเออเขาดูไม่พร้อมจริงๆครับเพราะว่าไพ่เขา8 ดาบ10ดาบเลยอะ
อืม อื ม อืม
เครียดเครียดจริงๆคิดและคิดเยอะแสดงว่าเขารู้สึกเยอะ
ค่ะ อืม
ถ้าเขาไม่รู้สึกเยอะมันน่าจะไม่ขึ้นไพ่หนักขนาดนี้ผมรู้สึกว่าเขาคิดเยอะ
โอ้ย
โอ้คือโอ้โฮ
ยินดีที่ได้รู้แบบนี้
อาๆเดี๋ยวผมเคลียร์ไพ่ชุดนี้ออกก่อนเดี๋ยวคุณบีจะถามเรื่องอะไรเพิ่มเดี๋ยวเราเปิดเพิ่มนะเพราะว่า
ได
เราเก็บไพ่10 ใบนั้นไปแล้ว
้สิคะ
อะ ไพ่ชัดมากชัด อะอันนี้คือประโยชน์ของการอ่านไพ่สดใครที่ดูใครที่เรียนอ่านไพ่ทาโรต์อยู่จะได้เห็นหน้าไพ่นะครับนี่คือไพ่ของคนที่คิดหนักคิดมากคิดจนสุขภาพเสียเลยนะคุณบี
อืม อืมจริงเหรอ
ไพ่ตรงกลางคือ Hangman Hangman คือการย้ำคิดย้ำทำการยึดติด8ดาบกับ10ดาบเป็นไพ่ของการที่คิดจนแบบทำให้ตัวเองแบบกังวลมากเป็นพิเศษเขาเลยหยุดไงเขาเลยแบบดึงกลับไปอะเพราะแบบนี้ครับ
อ๋อ อืม
The Moon เนี่ยเดี๋ยวผมขอขยาย The Moon ว่า The Moon ของเขาคืออะไร The Moon คือความไม่แน่ใจคือเขาไม่รู้ว่า ตัวเขาเองจะพร้อมหรือเปล่าความสัมพันธ์นี้ต่อไปเรากับคุณจะทำให้กันทำ
ค่ะ
คือผมรู้สึกว่าเขารู้เรื่องราวบางอย่างเกี่ยวกับคุณในอดีตความสัมพันธ์ด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เพราะว่าผมรู้สึกว่าพลังงานของเขาอะมันเป็นการที่คิดว่ากลัวเขาจะทำร้ายความรู้สึกของคุณหรือทำให้คุณทุกข์เหมือนที่เคยเป็นด้วยเออเขาคิดเยอะอะ
อ๋อ อืม
คิดเยอะมากอะ Hangman 10ดาบ8ดาบแล้ว Judgment คือคนคนเนี้ยเมื่อเขาคือความรู้สึกของผมนะเมื่อเขาจะเข้ามาในชีวิตใครอะถ้าเขาเข้ามาแล้วมันไม่ได้รู้สึกดีอะ
อืม
เขาจะไม่พยายามจะเข้ามาเยอะอะเพราะ
อืม
Judgment เนี่ยเขารู้สึกว่าการเข้ามาของเขามีผลต่อคนอื่นดังนั้นคนคนนี้เป็นคนที่
อืม ค่ะ
ดูพลังงานน่ารักดีอะหมายความว่าพลังงานเป็นคนที่ดูคิดเยอะกับคนที่เราจะใช้ชีวิตด้วยจริงๆเขาไม่ได้
<laughs> ค่ะ
เล่นๆอะไพ่เขาโอเคอยู่เดี๋ยวผมขอดู The Moon หน่อยนะ The Moon ของเขาคืออะไร ทำไมเขาถึงดูไม่แน่ใจมันเป็นเพราะอะไร ทำไมถึงดูคิดเยอะมากๆไพ่5ใบนี้มันกลายเป็นเปิดพลังงานเขาไปเลยนะ
อืม <laughs> ขอบคุณมากนะคะที่ช่วยดูให้
โอ้โฮ The Moon Tower Queen of Pentacles คืออย่างงี้ อันนี้ผมพูดแทนเขาเลยนะ
ค่ะ
เขาไม่แน่ใจกับความปลอดภัยของตัวเองชีวิตตัวเองอนาคตตัวเองแล้วเขากลัวว่าการที่คุณมาลงทุนลงแรงหรือใช้เวลากับเขาถ้าเขาไปไม่รอดหรือถ้าเขาไปกับคุณไม่ได้
อืม
เขาทำให้คุณเจ็บ
ค่ะ อืม
ไพ่ของเขาคือ Queen of Pentacles Tower กับ The Moon หมายความว่าเขากลัวว่าการไม่ชัดเจนหรือทุกอนาคตไม่ชัดเจนถ้ามันเปลี่ยนอะไรขึ้นมาปุ๊บอะคนที่ลงทุนหรือลงแรงสร้างที่เป็นคุณเป็นผู้หญิงคนนึงเนี่ยจะทำให้
ค่ะ
เป็นแผลกับคุณแต่นี้เราจะถามเพิ่มแล้วสรุปแล้วความสัมพันธ์นี้มันจะเป็นยังไงต่อนะผมขอถามเพิ่มนี่คือพลังงานเขานะครับ
ค่ะ ได้ ทำไมน่ารักจังเลยอะ
<chuckles> อะมาดูกันขอเปิดนะครับ ขอดูว่าความสัมพันธ์นี้ในปลายทางบทสรุปมันจะเป็นยังไงแล้วคุณบีจะต้องวางตัวยังไงต่อไปครับดูกัน พร้อมจะฟังแค่ไหนผมบอกหน่อยแต่ถ้าเกิดไพ่ออกมาไม่สวยคุณบีจะต้องมีสติกับการฟังนะผมบอกก่อนนะ
ค่ะไม่เป็นไรค่ะเราเจอเรื่องที่หนักมาแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ย
โอเคอะ สี่ไม้ Ace of Cups ว้าวอันนี้ไม่ขายฝันแต่อยากให้คุณอันนี้มันมีเดือนหนึ่งที่ไพ่ขึ้นเดือนตุลาคม
อืม
Justice
อืมค่ะ
ไพ่มันคือ6เหรียญครับ ผมถามนิดนึงดิคุณบีเป็นคนชอบทำบุญไหม
ทำทุกวันทำบุญลงศพทำอะไรอย่างงี้ทำทุกวัน
เพราะว่า ผมบอกว่า คืออย่างนี้เมื่อกี้ถ้าใครมาดูดวงคุณบีตั้งแต่แรกแล้วเห็นไพ่พร้อมผมนะไพ่ประจำตัวคุณบีคือ6เหรียญไพ่ของการให้ทานให้อภัยการเอาอะไรสักอย่างอะเกี่ยวกับบุญอะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วคนคนนี้มีไพ่บุญขึ้นมากั้นหมายความว่าเป็นไพ่6เหรียญ The Fool ปล่อยคือความสัมพันธ์นี้ครับที่ผมบอกว่าใน6เดือนนี้เป็นความสัมพันธ์ที่คุณอยู่ได้แบบไม่เสียประโยชน์กับความสัมพันธ์นี้ใช่ไหมคำตอบก็คือ
ค่ะ
มันมีโอกาสที่จะชัดเจนขึ้น Justice คือความถูกต้องสี่ไม้คือการเฉลิมฉลองมันคือไพ่ครอบครัวครับ
อืม
Page of
จริงเหรอ
เด็กหนึ่งเด็กถือถ้วยเนี่ยเป็นไพ่ของข้อเสนอหรือการสบายใจของผู้ชายแต่มันมีความ The Fool อยู่ตรงกลาง The Fool คือความ
อืม
50-50 ดังนั้นเนี่ยความสัมพันธ์ตรงนี้ในปลายทางมีโอกาสที่มันจะชัดเจนมากขึ้นแต่ว่าที่มันมีไพ่ The Fool มาเตือนคือมันอยู่ที่อารมณ์ความคิดความรู้สึกของผู้ชายไพ่ผู้ชายขึ้นดังนั้นเนี่ย
อืม
มันมีโอกาสที่จะสำเร็จหรือเป็นความสัมพันธ์ที่เติบโตได้ Justice ขึ้น The 6เหรียญเนี่ยเป็นความสัมพันธ์ที่ดูถูกต้องยุติธรรมดูสมดุลดูปลอดภัยแต่ว่ามันมีความเสี่ยงอยู่ตรงกลางเหมือนกันดังนั้นเนี่ยผมตอบไปแค่ว่าความสัมพันธ์นี้ไม่เสียที่จะไปต่อแต่ว่าก็อย่าไปคาดหวังว่ามันจะ
อืม
perfect เพราะว่ามันอยู่ที่อารมณ์เขาด้วยไพ่ธาตุน้ำมันเป็นไพ่อารมณ์ของผู้ชายของเขาเองนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
ดังนั้นเนี่ยลองสังเกตเดือนตุลาคมหลังจากตุลาคมอาจจะมีอะไรบางอย่างที่ชัดเจนแล้วหาคำตอบได้เพราะไพ่ลัคนาราศีตุลขึ้นนะครับ
อืมโอเค
จริงๆไพ่เลข 6 ขึ้นเยอะมากเลยครับจริงๆเนี่ย6
เข้าใจค่ะ
6ซ้ำๆ
ถ้าเกิดว่ามันไม่ใช่ความสัมพันธ์นี้แล้วถ้าสมมติอนาคตอันนี้เอาเป็นส่วนตัวเลยเนาะไม่เกี่ยวกับคุณผู้ชายคนนี้
ได้ ได้ครับ
อ่า อนาคต จะได้มีความรักหรือว่าจะต้องสวยโสดอย่างที่อาจารย์บอก
เออ โอเคอ่ะผมขอเปิดนะอนาคตจะมีคู่ในปลายทางไหมครับหรือจะเป็นคนที่สวยโสดต่อไปมาดูนะ
<laughs>
เห็นผมยิ้มเลย
อืม
จำไพ่สวยโสดต่อไปได้ไหมว่ามันคือหน้าไพ่อะไร
เมื่อกี้เหรอคะ
ที่เป็นผู้หญิงที่มีเหรียญเยอะๆใช่ไหมครับ
ที่เป็นใช่เก้าเหรียญใช่ค่ะ
อา เดี๋ยวนะเดี๋ยวดูนะดูไพ่
มันขึ้นอีกแล้วเหรอคะ <laughs> ทำไมต้องมาล่ะ
<laughs>
<laughs> อาจารย์แกล้งแบบนั้นเนี่ย
โอเคคำตอบของผมก็อันนี้มันคือพลังงานหนึ่งที่อยากจะบอกทุกคนแม้กระทั่งตัวของคุณที่เข้ามาโทรมาเหมือนกันนะครับคือบอกแบบนี้ด้วยความที่ว่าตัวเราเองอะเราเจ็บปวดกับความรักมาเยอะฟิลเตอร์เราก็จะเยอะใช่ไหมครับดังนั้นเนี่ย
อืม
ถ้ามันมีความรู้สึกไม่ปลอดภัยกับอะไรสักอย่างหนึ่งตัวเราจะตัดสวิตช์โดยอัตโนมัติด้วยตัวเราเอง มันจะเป็นเหมือนเขาเรียกยังไงดีอะมันเป็นเหมือนบทเรียนของในชีวิตอะทำให้เรามีความสัมพันธ์ยากด้วยส่วนหนึ่งเพราะว่าไพ่9เหรียญมันเป็นแบบนั้น
อื ม อ๋อ ค่ะ
ผมบอกเลยว่า มันจะมีคนมาให้เราคัดสรรเนี่ย5ไม้เนี่ยอีกเยอะมากหมายความว่าแต่ว่าถามว่าเราเลือกได้ไหมคำตอบคือเราเลือกได้หมดเลยนะครับ
อืม
Queen of Pentacles เนี่ยคือผู้หญิงหมดเลยนะนี่คือตัวเราเห็นไหมเมื่อกี้เนี่ยเราเปิดไพ่เขาแล้วเรามันมีไพ่ผู้หญิง
อืม ค่ะ อืมก็เป็นผู้ชาย
ไปเป็นผู้ชายคนหนึ่งที่
อืมอืม
เฮ้ยลังเลกลัวผู้หญิงคนหนึ่งจะเจ็บแล้วคือไพ่คุณ
อืม
Queen เหรียญดังนั้นน่ะ
อืม
ผมมองว่าคุณน่ะไม่ได้แชร์แค่ประสบการณ์ความสัมพันธ์ของคุณคุณแชร์แม้กระทั่งว่าตอนเนี้ยตัวคุณน่ะ
อื ม
กำลังทำอะไรมี
ค่ะ
plan ทำอะไรแล้วเขาก็รู้ว่าคุณเป็นคนจริงจังชัดเจนหรือมี
อืม
plan ในชีวิตชัดอะ
อืม
ผมมองว่าเขารู้ขนาดนั้นเลยเพราะว่าไพ่ตัวคุณมันชัดมากเนี่ย
ใช่ ค่ะ
Queen of Pentacles กับ9เหรียญเนี่ยดังนั้นน่ะผมบอกแบบนี้ในอนาคตคุณจะมีคนมาให้เลือกอีกเยอะมากแต่คุณจะเลือกยากมาก
อืมค่ะ
เออมันจะไม่ได้โสดแต่คุณจะเลือกยากมากแต่ในปลายทางมันอยู่ที่คุณแล้วว่าคุณจะเลือกใครแต่มีคนมาให้เลือกแน่ๆไพ่5ไม้นี่คือ
ใช่ อืม
มาแบบเยอะมากอะหมายถึงว่าเข้ามา
อืม
แบบดีบ้างไม่ดีบ้างเราต้องคัดเยอะพอสมควรเดี๋ยวผมจะเปิดเพิ่มนะว่ามีใครที่เป็นคำตอบสุดท้ายของคุณหรือเปล่าในปลายทาง
ค่ะ ได้ค่ะขอบคุณค่ะ
ว้าว
ค่ะ
ไพ่แบบขายฝันสุดๆแต่จะบอกว่ามันเป็นเรื่องจริงนะคนคนนี้ที่คุณจะได้เป็นคนสุดท้ายของคุณคนนี้มีอายุมากกว่านะครับ
โอ้ย อืม
King of Pentacles ขึ้นมีฐานะมีตำแหน่งที่มากกว่าแล้วก็เป็นอายุผมมองว่าเป็นการ
ค่ะ
คุณจะเจอเขาในช่วง มันมีไพ่ Queen of Wands เนี่ย Queen of Wands เป็นไพ่ของผู้หญิงคนหนึ่งที่ศรัทธาในเรื่องของคนที่ใช่จริงๆแล้วจะเจอในปลายทางแต่ว่ามันใช้เวลาในการเจอเขาอีกสักพักหนึ่งดังนั้นเนี่ย
ค่ะ อืม
ถ้าตอบตามไพ่ชุดนี้ในปลายทางอะคนปัจจุบันคนเนี้ยถ้าเป็นเขาอะมันต้องใช้เวลาที่จะเป็นเขาอีกสักพักหนึ่งเลย
อืม
แต่ถ้าไม่ใช่เขาเขาจะหลุดไปแล้วเป็นคนอื่นมาแทนแต่ว่าคนคนนี้คนที่เป็นคู่คุณเนี่ยจะเป็นคนที่อายุมากกว่าคุณ
อืมค่ะ อืม
King of Pentacles หรือมีฐานะมากกว่าแล้วก็สามไม้เนี่ยมีเจอกันจากการไปเที่ยวก็ได้เพราะว่าไพ่สามไม้เนี่ยเป็นการที่ตัวเราไปที่ที่แปลกออกไปเดินทางไปต่างประเทศหรือมีการเจอกันผ่านโซเชียลเพราะว่ามันมีไพ่ความห่างบางอย่างเกิดขึ้นดังนั้นเนี่ย
อืม อืม อื
คนคนนี้ได้เจอจากสถานการณ์เหตุการณ์ที่มันไม่ใช่
ม
loop routine ของเรา
อืมค่ะเข้าใจแล้ว
จะเป็นแบบนั้น นะครับจะเจอมีแต่ว่าเราจะคัดสรรเยอะมากมันจะช้า
<laughs> โอ้ยน้องรับพรแล้วอายุเยอะกว่ามากไหมคะ
King of Pentacles เนี่ย
พอพอบอกได้ไหม
King of Pentacles เนี่ยตามหน้าไพ่ของมันนะครับตาม
ค่ะ
rate อายุของ King of Pentacles เนี่ยมันคือประมาณ 45 ถึง
ค่ะ อืม
55
อืมโอเค
เป็น rate ประมาณนี้ครับถ้าเกิดเป็น60ไปแล้วมันจะขึ้น Hermit นะฮะ
อุ้ยตายแล้ว
ขึ้น Hermit ขึ้นไพ่ Emperor อะไร Emperor นี่จะแก่กว่า
โอ้ ไม่
นะครับ
ไม่ไม่แซบแล้วอย่างนั้นนะ
<laughs> ประมาณนั้นครับดังนั้นก็อย่างที่บอกไปเปิดมาน้ำเสียงที่ฟังกับไพ่ที่ขึ้นมันมีพลังงานดีๆอยู่ดังนั้นเนี่ย
ค่ะ อืม
เรื่องราวความรักที่มันทุกข์อ่ะมันเป็นการ
อืม
manage
ค่ะ
จัดสรรตัวเองที่ดีขึ้นดังนั้นนะผมมองว่าอยากให้คนที่
ขอบคุณค่ะ
เจอเรื่องความรักที่ทุกข์เหมือนที่คุณเจอแล้วสามารถปรับพลังงานได้แล้วตัวคุณก็เป็นจุดวัดได้อย่างหนึ่งว่าเมื่อวันหนึ่งที่เรายืนได้จริงๆแล้วเนี่ย
<laughs> อืม อืม
เราเลือกอะไรก็ได้จริงๆถูกไหมครับตอนนี้คุณกำลังเลือกอยู่เหมือนกันแม้กระทั่งคนที่คุณคุยอยู่เนี่ยคุณรักจริงแต่คุณก็พร้อมเลือกถ้าคุณคิดว่ามันไม่ใช่เหมือนกัน
ค่ะ ถูก ใช่ค่ะ
เห็นไหมพลังงานมันเข้มแข็งมาก
แล้วถามอีกคำได้ไหมคะ
ได้ครับ
ระยะเวลาที่จะเจอคนนั้นคนคนนั้น
อืม
มันอีกนานไหมคะ
มันมีไพ่3ไม้3ไม้เนี่ยเป็นไพ่ที่จะบอกแค่ว่า
อ่า
มันคือเลข3เช่น3เดือน3ปีประมาณนี้ไม่เกินมันคือไพ่เลข3
อ๋อโอเค
ครับผม
ถ้า3 ปีก็ยังไม่แก่ค่ะ
<laughs> เอามีอะไรอยากถามผมเป็นคำถามสุดท้ายไหมครับ
เออ น่าจะโอเคแล้วค่ะคือวันนี้รู้สึก complete มากแล้วก็ต้องขอบคุณมากจริงๆคือไม่ถามแล้วแต่อยากจะขอขอบคุณแล้วก็อยากจะขอชื่นชมที่ความตั้งใจที่ทำช่วงไลฟ์ตรงนี้มาให้เป็นประโยชน์กับคนที่ได้ฟังเนาะเอาจริงๆเรื่องราวมันหลากหลายแหละแต่ว่า เราเชื่อว่าคนที่เข้ามาฟังเขาสามารถที่จะ capture เอาสิ่งที่ดี ไปปรับใช้กับชีวิตของเขาได้ก็ขอให้ทำต่อไปนะคะ
ขอบคุณคุณบีมากครับ
แล้วก็ให้กำลังใจด้วยค่ะที่แบบ เหมือนแบบเผื่อแผ่ให้สังคม อะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม
ขอบคุณคุณบีมากๆคุณบีผมขออย่างหนึ่งอยากให้คุณบีฝากถึงคนที่เจอเรื่องราวความรักที่ทุกข์มากๆคุณบีอยากบอกอะไรเขาเหล่านั้นครับ
อืม ค่ะ ทุกคนคะ รักตัวเองให้มากที่สุดค่ะไม่ว่ามันจะเกิดเรื่องอะไรขึ้นกับเรามันจะ ผิดคาดคือเข้าใจว่า ในห้วงหนึ่งที่เราอยู่กับความรักที่เราคิดว่าเรา มันใช่แล้วมันสุดท้ายแล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วอยู่ๆมันมาพลิกมันไม่ใช่แล้วมันเกิดเป็นความเจ็บปวดมันเกิดเป็นแผลในใจอ่ะ เชื่อว่าทุกๆคนถ้ากลับมารักตัวเองอ่ะแผลพวกนั้นอ่ะมันจะค่อยๆหายไปค่ะแน่นอนว่ามันไม่สามารถที่จะทำให้เรา กลับมาเข้มแข็งได้อย่างรวดเร็วแบบเหมือนปิดสวิตช์เนาะแต่เชื่อว่าวันหนึ่งถ้าเรารักตัวเองให้มากแล้วก็มองมันเหมือนเป็นบทเรียนหนึ่งที่เข้ามาอยู่ในชีวิตแล้วเราก็โตไปกับมันค่ะ
อืม อืม
วันหนึ่งมันจะทำให้เราอะได้พลังงานที่ดีขึ้นเมื่อเรารักตัวเองแล้วเราก็จะมีคนที่เข้ามารักเราเยอะแยะเลยค่ะหลังจากนั้น
เยี่ยมยอดครับขอบคุณมากๆนะครับคุณบีสำหรับการฝากกำลังใจให้ทุกคนแล้วก็ยินดีมากๆ
อืม <laughs> ค่ะ
ที่ได้พูดคุยกันในวันนี้ครับสวัสดีนะครับ
ขอบคุณนะคะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะฝันดีค่ะ
สวัสดีครับ สำหรับใครนะครับที่อยากเป็น Case Study มาเล่าเรื่องราวความรักให้ไพ่ช่วยตอบในช่วง AnswerTalk กัน อย่าลืมส่งเรื่องราวความรักของคุณเข้ามาใน Line Official ของช่องเรานะครับ @AnswerTarot สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจด้วยครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ